สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ที่เขื่อนลำตะคองครับวันนี้ก็เป็นวันเทศกาลกินปลาลำตะคองครับก็หมู่บ้านท่างอยท่านผู้ชม ว่าผมออกเดินทางมาแต่เช้าครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายด้วยเป็นวันที่เจ็ดเนาะ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมรับชมบรรยากาศครับ ตอนนี้ครับผมก็มาถึงนะครับผมเนี่ยถึงทางเข้า เหลือแต่เข้าไปทางในครับประมาณ สองสามโลท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราก็จะเดินทาง รับชมบรรยากาศเนาะที่ลำตะคองหมู่บ้านทางไว้ครับผมวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วไป เราก็นี่ครับ ได้หยุดวันอาทิตย์ครับผมเลยผมจะออกมาจากบ้านแต่เช้าครับไปออกเดินทางกันเลยครับ วันนี้ครับบรรยากาศครับผมฝั่งนู้นก็ ฝนจะเริ่มปล่อยลงมาครับฝั่งนู้นก็เป็นหมอกครับผม บรรยากาศดีครับช่วงเช้าครับ ไป เดี๋ยวเราจะ ขี่รถเข้าไปครับข้างในครับ วันนี้ก็เวลาประมาณเจ็ดโมงกว่าครับผมเจ็ดโมงเช้าครับ ไปกันเลย วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วครับผม ไวจัง วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ด้วยอาจจะค่อนข้างอาจจะคนอาจจะเยอะครับ เลยเราอาศัยว่าเรามาตอนเช้าครับท่านผู้ชมเพราะว่าถ้ามาตอนเย็นอาจจะฝนตกครับ โอ้โห อืม ปีนี้ครับหนามไม่ค่อยดีครับผมหนามแห้งครับแห้งเยอะมากเลย นานๆที่ผมจะได้มา อาทิตย์ต่อวันนี้ ติดไฟตลอดทางครับ เดี๋ยวผมดูไมค์ก่อน ครับบรรยากาศครับสมัยแต่ก่อนครับผมน้ำมาเต็มนี่ครับผมเต็มเขื่อนนี่ครับผมที่เขาปลูกข้าวโพดครับผมมีแต่น้ำสมัยแต่ก่อนเนาะ คนก็เริ่มมากันแล้วครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยเป็นวันอาทิตย์ด้วยครับ เป็นวันที่พักผ่อนนะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายด้วย ก็ปีนี้ครับฝนมันทิ้งช่วงนะครับเลยน้ำไม่ค่อยมีครับลำตะคอง ครับถึงทางเข้างานครับ โอ้แฉะมากเลย กว่ามันจะตกตอนเย็นนะ เทศกาลกินปลาลำตะคอง เดี๋ยวเราก็ขี่รถชมบรรยากาศก่อนเนาะช่วงเช้า ปลาลำตะคอง วันที่หนึ่งถึงวันเจ็ด นี่ครับโอ้โหปลูกข้าวโพดครับผมกับบรรยากาศ แฉะครับเดินยาก วันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วยวันนี้ แฉะ ถ้ามาตอนเย็นกลัวฝนอาจจะตกครับ เดี๋ยวเราจะ ขี่ไปสะพานสองครับผมไปดูหนามก่อน โอ้ครับผม แล้วก่อนนี่หนามเต็มนี่เลยครับผมมาไม่ได้ครับผมนี่ โอ้ภาพเก่าหายหมดเลยครับ โอ้ดูก่อน เราไปดูพลังมอเตอร์กว่าโอ้ยเขาบินนะครับ ไปต่อเลย ไปดูด้านหน้าดีกว่าท่านผู้ชม ที่นี่แห่งเขื่อนลำตะคองยาวไป โอ้โหครับ เห็นไหมครับ อะไรบินครับผม เขาเรียกอะไร ที่บินเป็นพลังมอเตอร์เปล่า แต่เช้าเลย สวยงาม เห็นไหม เช้าเลย สวยงาม นี่ครับ แจ๋ว ไปไปต่อท่านผู้ชม โอ้ ว้าวบรรยากาศสวยงามครับฝั่งหนองหมอกครับผมฝั่งนู้นเป็นฝั่งหนองกระทุ่มป่าไผ่ครับท่าน ตอนนี้เขาปลูกข้าวโพดหมดแล้วครับ ฝนเชื่อมฝนก็เริ่มปล่อยๆแล้วครับ โอ้ปีนี้ก็ปลูกข้าวโพดหลายมากเลยครับ ปลูกปลูกช่วงที่น้ำมันแห้งนะ ถ้าน้ำไม่มาเนี่ยปลูกไม่ได้แล้วน้ำเต็มไปหมดเลยครับ เสียดายเนาะปีนี้โอ้ย ปีนี้ฝนทิ้งช่วงมากครับ ยาวไปยาวไป รับชมยาวครับ โอ้ ดูหนามครับผม หนามมันแห้งหลายอะ หนามไม่มีเลยครับ เสียดายเนาะบรรยากาศเก่าๆครับผมนี่ น้ำลดลงไปมากครับ จนได้ปลูกข้าวโพด ฝั่งนี้ก็มีท่านผู้ชม ครับชมยาว วันนี้ก็เจ็ดโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวเราขี่รถถ่ายบรรยากาศดีกว่า หรือป่านนี้ครับ โอ้โหฝั่งนี้ครับปลาเยอะมากเลย ไป ดูสะพานสองครับ ดูน้ำแดง ไป นี่เห็นไหมดูน้ำแดงครับ น้ำแดงมาแล้วครับท่านผู้ชม ครับฝั่งนี้ก็ยกยอครับ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าครับ แมวแมว โอ้โหฝั่งนี้ครับเนี่ยดูน้ำแดงครับเนี่ย ไหลแรงมากครับ เหมาะ ที่ตกปรากฏนะท่านผู้ชมนะ ดูดิน้ำแดง ไป ครับก็หาดูปลาครับยกยอวันแหกันครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นสะพานสองครับ นี่มาแล้วครับผม มาแล้ว นี่เราก็ได้ช็อตนี้ครับ ตอนเช้า ครับฝั่งนี้ก็มีครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปต่อเนาะ ปิชปิช ไป เราจะไปต่อครับกับบรรยากาศลำตะคองท่านผู้ชม ยาวไปยาวไป วันนี้เราก็ได้ช็อตเด็ดครับ ใครสนใจมาได้ครับผมวันนี้เป็นวันที่เจ็ดเป็นวันสุดท้ายครับผมเป็นวันอาทิตย์ โอ้ยผมวันนี้ผมมาดวงดีมากเลยเนี่ย ดูป่า นี่เราก็เลยสะพานสองไปแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ขี่ไปเรื่อยๆเนาะ อ๋อ ยาวไป ยาว โอ้ สุดสุดกันที ว้าวปลาเนี่ย ตัวเบลอครับ อย่างใหญ่อะ ปลาบึกปลาสวายยังเยอะเลยครับ เดี๋ยวเราก็ขี่ชมบรรยากาศดีกว่าเนาะ ถ้ามาช่วงนี้สายครับเยอะครับช่วงเช้าเรามาแต่เช้าเราเอาแค่ขี่รถชมบรรยากาศดีกว่าเนาะ อ๋อ อย่าไปอย่าไป ยาวเหยียดเลยครับ ไปสุดสุดที่ปลาย วันนี้บรรยากาศดีครับตอนเช้าครับบรรยากาศดีมากเลยตอนเช้า เห็นไหมครับผมโอ้งามมากเลย เยอะมากตอนนี้ เพียบเลย โอ้ทางครับ โอ้แฉะ ทางโคตรแฉะ โอ้โห ยาวไปครับยาวไป ยาวไปยาวไป น้ำหายไปไหนหมด ไปให้สุดสุดที่ปลายครับ ยา ใครไม่มาเสียใจครับผมผมมาเนี่ยผมฟุกเลยครับผม ผมเห็นนี่พลังมอเตอร์ครับผมเนี่ยโอ้สุดยอดเลยครับ ถ้าไม่มาเสียดายแย่เลย โอ้โห สวยเลยครับ โอ้ทำไมน้ำมันลดลงเยอะจัง ครับโอ้ สุดยอด โอ้ย ยิงอารมณ์ โอ้โห ว้า จะไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมีเป็นแบบนี้ล่ะ <laughs> ผมจะไปได้ไหมเนี่ย ตรงนี้ลึกซะด้วย อ่ามาแล้วมาแล้ว สุดยอดเลยสุดยอดเลย จ้า อ่า โอเคครับผมวันนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วเนาะเราออกจากบ้านประมาณเจ็ดโมงกว่าครับอันนี้ก็ แปดโมงยี่สิบแปดนาทีครับผมไปเดี๋ยวเราก็จะไปทำธุระต่อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพะเลาะ Channel ครับวันนี้เราก็มาขี่รถชมวิวที่เขื่อนลำตะคองครับหมู่บ้านทางงอยครับตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วครับผมที่หนึ่งถึงที่เจ็ดครับผมวันนี้ก็อาจจะเป็นวันสุดท้ายแล้วครับผมท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเราก็รับชมบรรยากาศเนาะนี่ครับ เดินทางกลับแล้วครับผมสวัสดีสวัสดีครับผมบ๊ายบาย